ขออนุญาตนำคลิปเก่ามาเล่าใหม่ค่ะ ดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปเก่าจริงๆค่ะ เนื่องจากเรามีโอกาสได้ไปสกีที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่เมืองมอนเทเนเวอร์และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวประเทศอิตาลีค่ะ เนื่องจากเราเช่ารถขับเองนะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราสกีเสร็จนะคะ เราก็สามารถขับรถมาเที่ยวที่ประเทศอิตาลีได้ค่ะ เนื่องจากที่สกีที่ออนไปสกีนะคะ ต้องบอกเลยว่าใกล้ประเทศอิตาลีมากๆเลยค่ะ เราเลยมีโอกาสนะคะ หลังจากที่เราสกีเสร็จนะคะ ก็ขออนุญาตขับรถแวะดูเมืองเพื่อนบ้านหน่อยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเมืองอิตาลีค่ะ จะเรียกว่าเมืองไม่ได้สิต้องเรียกว่าประเทศอิตาลีค่ะ แต่ออนจำไม่ได้นะคะว่าเมืองอะไร ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่ออนชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ถ่ายเก็บไว้ตั้งนานแล้วแล้วยังไม่ได้เอามาลงค่ะ พอมีโอกาสก็เอามาลงเลยค่ะ อยากจะบอกว่าถนนหนทางก็จะเป็นประมาณตามในภาพเลยค่ะ ภูเขาสูงสวยมากๆเลยนะคะ คนเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวก็น่าจะเป็นอันนี้แหละค่ะ เพราะว่าด้านบนมีสกีด้วยนะคะ มีหิมะด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าทริปนี้ต้องขอบคุณป้าป๋าของออนมากๆเลยนะคะ ที่สรรสร้างคลิปนี้มาค่ะว่าคลิปได้ยังไงล่ะก็คือทริปไง นี่นะคะป้าป๋าของออนนะคะ ได้ book ของมอนเชนีเวอร์มาค่ะ เราบินมาลงที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เช่ารถค่ะ ขับมาที่เมืองสกีเองค่ะ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าออนได้เข้าไปเมืองเมืองหนึ่งในประเทศอิตาลีนั่นเองนะคะ ประเทศอิตาลีมันใกล้กันใช่ไหมคะ พอเราขับรถออกมาวันนั้นลืมพาสปอร์ตค่ะทุกคนแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าตำรวจจะดักค่ะ ทริปนี้เป็นอะไรที่ตลกมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นความสะเพร่าของเราเอง แต่ก็ต้องมาเล่าให้ฟังค่ะ ถามว่าจำเป็นต้องเล่าไหมคะ ไม่ค่ะ แต่ว่าต้องเล่าความสะเพร่าของออนเองค่ะ เนื่องจากด้วยความที่เราเห็นว่าประเทศฝรั่งเศสประเทศอิตาลีเขาอยู่ติดกันนะคะพอเราสกีเสร็จเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยค่ะว่าจะต้องเอาพาสปอร์ตออกมาด้วย เราก็ดันเอาพาสปอร์ตไว้ที่โรงแรมค่ะ แล้วมาตัวเปล่าขับรถออกมา แล้วก็ลืมพาสปอร์ตค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่าพอเที่ยวเสร็จนะคะ เราก็จะกลับเข้าประเทศฝรั่งเศสคืน เจอตำรวจดักค่ะทุกคนค่ะ เพื่อตรวจพาสปอร์ตค่ะ เอายังไงล่ะคะทีนี้เราไม่มีพาสปอร์ตจ้า ไม่ต้องตกใจค่ะ เขาก็ถามนู่นนี่นั่นนะคะ ว่าทำไมถึงลืมพาสปอร์ตได้ยังไงเธอตรงไหนพักตรงไหน เธอมาทำอะไรที่นี่นู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ตอบตามความเป็นจริงเลยค่ะว่าเรามา ski vacation ที่นี่ค่ะ เนื่องจากเราเห็นว่าโอเค ที่อิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์เขาใกล้กันใช่ไหมคะ โทษทีค่ะพูดผิดฝรั่งเศสกับอิตาลีใกล้กัน เราก็เลยขับรถออกมาเที่ยวเล่นเพื่อจะมาทานอาหารค่ะ เราก็ดันลืมเอาพาสปอร์ตมาด้วยค่ะ ปัญหาเกิดค่ะ พอกลับไปจะเข้าไปที่โรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมของเรานะคะก็ไม่ได้อยู่ไกลมากขนาดนั้นค่ะ มันอยู่ใกล้แล้วก็ติดตรงที่ตั้งด่านพอดีเลยค่ะ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ออนยืนรอกับตำรวจแล้วให้ไลฟ์ขับรถไปเอาที่โรงแรมได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรโรงแรมเธออยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็บอกนี่ไงโรงแรมเราอยู่ตรงนี้เอง ให้เราขับรถไปเอา ออนก็จะยืนรออยู่ตรงนี้ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคงั้นเธอไปได้ แต่เขาน่าจะทำเองนะ ถ้าจะไปไหนต้องเอาพาสปอร์ตไปด้วยทุกครั้งรู้หรือเปล่า จะบอกว่าตำรวจน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน หล่อเลยแหละ เอาเป็นว่าไม่ได้นอกใจป๋านะคะ แต่เป็นอาหารตาแล้วกัน เขาก็อนุญาตให้ออนเข้าคืนจ้า